สลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ ตอนนี้เรากำลังจะไปตลาดผลไม้กันนะคะ ตลาดผลไม้ในเมืองเจดดา ตลาดใหญ่เลยค่ะ อันนี้ก็คือสภาพเมืองรอบๆนะคะของซาอุ ของเมืองเจดดาค่ะ แอดมินมีใบขับขี่แล้วยังไม่ได้ขับรถเลยนะคะ ตั้งแต่ถือใบขับขี่มา ยังหาโอกาสในการขับรถไม่ได้เลย เพิ่งเห็นรถคันขาวเปิดไฟเลี้ยวปกติเจอน้อยมาก คือซาอุออกกฎเข้มงวดมาตลอดตลอดเพิ่มมากขึ้นนะคะ ว่าถ้าไม่เปิดไฟเลี้ยวจะมีโทษปรับนู่นนี่นั่น แต่ว่า ไม่ได้พึ่งตำรวจนะคะ พึ่งกล้อง กล้องที่นี่จับผิดทุกอย่างค่ะ ในเรื่องคาดเข็มขัดนิรภัย ในเรื่องผ่าไฟแดง ในเรื่องความเร็วนู่นนี่นั่นนี่นะคะ กว่าจะถึงให้ดูแบบว่าสถานการณ์รถไปทางนะคะ นี่แอดมินจะกล้าขับรถไหม มาดูอีกรอบนึง <laughs> การใช้ บีบแตรนี่เป็นเรื่องปกติของที่นี่นะคะ คิดถึงเมืองไทยมากๆค่ะ อยากกลับบ้าน อยากกลับไปกินนู่นกินนี่กินนั่นค่ะ ผู้หญิงขับรถได้ค่ะ แต่ขึ้นอยู่กับว่าใจถึงหรือเปล่า ใจไม่ค่อยถึงค่ะแอดมิน ค่อนข้างที่จะวุ่นวายนิดหนึ่งนะคะ ที่นี่ทุกอย่างจะนำเข้ามาเยอะมากของในประเทศเองไม่ค่อยมีนะคะ รอของไทยอยู่ อากาศ 37 องศาค่ะ อยู่ในรถยังไม่ร้อนเท่าไหร่ แต่ 37 องศาพอไหวค่ะ อัลฮัมดุลิลละ ดูสามีพาจะให้แอดมินปีนขึ้นใช่ไหมเนี่ย <laughs> ไม่นะ ดู นี่ จะขึ้นยังไง ไปขึ้นทางนู้น <laughs> จอดรถค่อนข้างไกลนะคะ เดินยากนิดนึง แล้วดูสามีพาเดินแต่ละที่นะคะ คือต้องปีนขึ้นไปอีกอ่ะ แกล้งดูดิ <laughs> แล้วก็ไม่รอด้วยนะ จะขึ้นยังไงเนี่ยเฮ้ย อะไรเนี่ย <laughs> โอเค มาถึงตลาด กันแล้ว อารมณ์ประมาณตลาดไทยใช่ไหม แต่ว่าแอดมินไม่เคยไปตลาดไทยนะ แตงโมลูกใหญ่มาก แต่ว่าแตงโมไม่ค่อยหวาน ไอ้นี่หวานมากเลย นี่เมลอน เมลอน sweet melon มีนี่ด้วยนะคะมะละกอ มีฝรั่งด้วย มีอินทผลัมสดด้วยค่ะ อินทผลัมสด แอดมินตื่นเต้นมาก แล้วก็คนที่แบบเข็นรถอะไรแบบนี้เขาก็จะแบบ ไม่ใช่คนที่นี่นะ เขาจะเป็นคน บังคลาเทศปากีอะไรแบบนี้ค่ะ ก็สามีก็จะพูดได้คุยกันได้รู้เรื่องเลย เมื่อกี้เดินผ่านมะม่วงมาหอมมากเลยอะ ชวนสามีเดินกลับไปเนี่ย แบบเนี้ย หอมมาก เหมือนทองดำเลยอะ ชอบมามีชอบ ของซาอุนะคะ โอ้กล่องละ100อุ้ยอันนี้คือแบบผลไม้ของในซาอุเองแพงกว่าที่นำเข้ามาอีก มะม่วงกล่องละ100เมื่อกี้ อ่ะแล้วก็สามีก็หายตัวไปแล้วนะคะ <laughs> สามีแอดมินก็ชอบเดินคนเดียวตลอดเวลา ซาอุยังไม่บอกเลยนะคะว่าเปิดประเทศเมื่อไหร่ แต่แอดมินเดาว่าน่าจะหลังฮัจญ์เพราะว่าตอนนี้เร่งแบบให้ทุกคนรับวัคซีนกันนะคะ มีเผือก มีกระเทียม มีหนาโปเตโต้ ผลไม้คือแบบโอ้โหอลังการ คือที่นี่ราคาถูกกว่าแบบตามห้างนะคะ ถูกกว่าเยอะเลย เมื่อกี้มีอินทผลัมสดแต่ว่าไม่รู้มาจากไหน เราจะกินอะโวคาโดกันนะคะ นี่อะโวคาโดเต็มเลย กล่องละ30 เหรียญนะคะ คือผลไม้ทุกอย่างนำเข้ามานะคะ ยกเว้นร้านนั้น ที่มีของซาอุดีเองแล้วก็ราคาแพงมาก ผลไม้ของซาอุดี แพงจริงๆ คือถ้าเดินผ่านมะม่วงคือมะม่วงหอมมากจริง กล่องละ30อีกแล้วนะคะ อันนี้มาจากไหนอ่ะอ๋อมะม่วงปากี ตลาดผลไม้มีทุกเมืองนะคะ แต่ว่าแอดมินอยู่เจดด้าค่ะ แอดมินพาที่มาที่เจดด้าค่ะ เชอรี่15สามีแอดมินแบบว่าเดินซื้อเดินซื้อแอดมินเดินตามอย่างเดียว นี่อันนี้คือของที่เราซื้อกันนะคะ เราจะอยู่กันกี่วันก็ไม่รู้นะคะ คือซื้อกระจายมากเลยค่ะ อยากซื้อองุ่นแต่ว่าก็ไม่ได้ซื้อให้นะคะ <laughs> ซื้อมะม่วง2กล่อง น่ะมะม่วง2กล่องส้ม อะโวคาโดเชอร์รี่ แล้วก็ลูกพีช แล้วก็เมลอนนะคะ คือทุกคนคือจ้างเจ้าหน้าที่จ้างคนเข็นรถประมาณนี้นะคะ ถามเขาว่าเท่าไหร่เขาก็จะบอกว่าแล้วแต่จะให้ แอดมินไม่ค่อยชอบซื้อผักที่นี่เท่าไหร่ ชอบซื้อที่ซูเปอร์มาร์เก็ตมากกว่า แต่คนนี้เขาไม่ใช่คนทำกับข้าว เขาก็จะซื้อซื้อซื้อ คือมาครั้งหนึ่งก็อยู่ได้ประมาณอาทิตย์2อาทิตย์ประมาณนี้ค่ะ ราคาถูกจริงก็เลยแบบซื้อ กลับแล้วหมดแล้ว ถ้ามาตอนเช้าอ่ะ จะดูวุ่นวายมากกว่านี้ค่ะ เพราะว่าตรงนู้นที่ว่างๆ คอนเทนเนอร์ว่างๆ เขาจะแบบว่าเปิดตู้คอนเทนเนอร์กัน แล้วก็มีผลไม้เยอะมาก เขาก็จะแบบขนของขึ้นรถให้แบบนี้ แล้วเราก็ให้ค่าจ้างเขานะคะ ดูเมื่อกี้แอดมินออกมาได้ไงอ่ะ ออกขนาดนี้ อุ้ยขึ้นรถแล้วไม่ไหว ร้อน เสร็จสิ้นภารกิจซื้อผลไม้มาไวไปไวนะคะ ให้คนเข็นรถเท่าไหร่นะ
15
ให้คนเข็นรถ15เหรียญนะคะ อันนี้ข้างในตรงนี้เป็น ทางรถไฟความเร็วสูงนะคะ เป็นทางรถไฟคู่ขนานไปกับทางรถวิ่งเลย แอดมินยังไม่รู้เลยค่ะว่าถ้าสมมติว่าหมดโควิดแอดมินจะได้อยู่ซาอุต่อหรือเปล่านะคะ เพราะว่าเด็กๆลูกสาวลูกชายเรียนที่แคนาดาค่ะ คือบ้านเนี่ยบ้านซาอุจะสังเกตได้เลยคือกำแพงจะสูงมากเห็นไหมสูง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 ทุกบ้านบ้านทุกหลังจะกำแพงสูงขนาดนี้เลยค่ะ ถ้าเป็นบ้านที่แบบ เป็นส่วนตัวนะคะ ไม่ใช่แบบอพาร์ตเมนต์ที่อยู่ร่วมๆกัน บ้านแอดมินอยู่ใกล้มัสยิดเลยค่ะ จะบอก ได้ยินเสียงอาซานทุกวันเลย ทุกเวลาเลย นี่อันนี้มัสยิด ก็จะถึงบ้านแล้วนะคะ บ้านอยู่ข้างหน้า นี่ค่ะตึกนี้ บ้านแอดมิน โอเคทุกคน ยินดีที่ติดตามนะคะ เดี๋ยวแอดมินจะขึ้นบ้านแล้ว ยังไงเดี๋ยวไปเที่ยวไหน เดี๋ยวพามาดูใหม่นะคะ ไปแล้วนะคะ ช่วยสามีขนของก่อนค่ะสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ค่ะ